เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลตรีอภิรัชต์ รามนัท ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร ให้การต้อนรับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และคณะเดินทางเป็นประธานตรวจเยี่ยมการสาธิตช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และบรรเทาสาธารณภัยในการฝึกร่วม Cobra Gold สองพันยี่สิบห้า ณ ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยมีประเทศผู้ร่วมการฝึกจำนวน แปด ประเทศ และผู้รับการฝึกเป็นจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า นาย
โดยมุ่งเน้นการพัฒนาขีดความสามารถในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน